สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะวันนี้ที่อาจจะนั่งอยู่กับเด็กๆหน้าจอนะคะสําหรับเรื่องเล่าชาวสภาในวันนี้คุณครูนะคะวันนี้คุณครูพรปรวีเลี้ยงสกุลก็เป็นัหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะที่จะนําเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังให้กับนักเรียนนะคะซึ่งวันนี้ข้อมูลที่จะนําเสนอในวันนี้นะคะเป็นประโยชน์มากๆเลยโดยเฉพาะกับน้องๆน,นักเรียนชั้นม .3 ซึ่งก็กําลังจะจบ การศึกษาแล้วนะคะแล้วก็จะต้องต่อการศึกษาก็คือเข้าเรียนในชั้นมันธยมศึกษาปีที่4นั่นเองซึ่งวันนี้นะคะโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรงังโดยท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการนะคะจะมาชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นม .4 ทั้งในระบบโคต้ต้าแล้วก็ห้องเรียนทั่วไปหรือแม้กระทั่งห้องเรียนพิเศษแะนวันนี้นักเรียนต้องตั้งใจฟังดีนะคะแล้วก็จะได้เป็นข้อมูลนําไปตัดสินใจในการเลือกแผนการเรียนที่สอดคล้องกับความต้องการตัวเองมากที่สุดนะคะค โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดรสุมิตรสามห้วยนะคะ,ะผู้อำนวยการโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังและท่านรองนอนจันช่องดารากุลนะคะรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการนะคะได้มาชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับชั้นม,มัธยมศึกษาปีที่4นะคะปีประจำปีการศึกษา2565ค่ะขอกลับเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับนักเรียนและก็ท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3าโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรันรงนะครับสวัสดีครับท่านรอง เหมือน,นกันนะครับวันนี้โรงเรียนมาพูดคุยกับนักเรียนและท่านผู้ปกครองว่าด้วยความห่วงใยในเรื่องของการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นม3นะครับซึ่งทุกปีเมื่อเข้าสู่เดือนมกราคมเนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะได้กําหนดแนวทางการรับนักเรียนรวมทั้งปฏิทินการรับนักเรียนซึ่งในวันนี้ ทั้งพุ่มในการและก็ท่านรองก็จะมาคุยกับนักเรียนในเรื่องของแนวทางในการรับนักเรียนซึ่งจริงๆแล้วเชื่อว่านักเรียนม3ของเราเนี่ยไม่น้อยกว่า70%คงจะทราบว่าเรามีการรับนักเรียนอะไรกี่ห้องเพราะอยู่ในความสนใจของพวกเราแต่วันนี้ก็มาย้ําความสนใจําย้ำนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อนักเรียนได้ปรึกษากับผู้ครองนะครับโดยข้อมูลพื้นฐานก็คือนักเรียนมสเราที่จบปีนี้เนี่ยจบ4ี่รอี่สิคนนะครับจบ4ี่อสิบคน แล้วก็มีการรับนักเรียนเข้าเรียนต่อในชั้นม .4 เนี่ย535คนเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนจากที่อื่นมาแข่งขันด้วยนะครับซึ่งก็จะมีการรับดังต่อไปนี้นะครับมีแผนการเรียนนะครับแผนการเรียนก็ห้องเรียน SMTE หรือสอสวทเนี่ยมีหนึ่งห้องรับจำนวน30คนนะครับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์จำนวนสามห้อง 120คนนะครับห้องเรียนอังกฤษโปรแกรมหห้อง30คนห้องเรียนดนตรีและนาฏศิลป์จำนวน1นึห้อง35คนรวมทั้งหมดห้องเรียนพิเศษที่จะรับ6ห้องเรียนจำนวนนักเรียน215คนซึ่งจะรับในช่วงของวันที่19-23กถึง23กุมภาพันธ์และมีการสอบวันที่23มีนาคมประกาศผลวันที่13มีนาคมรายงานตัว,วที่13มมีนาคมแล้วก็มอบตัวในวันเดียวกัน นะครับซึ่งในการพูดคุยวันนี้ก่อนที่จะไปถึงห้องห้องต่อไปก็จะบอกลูกว่าการพูดคุยวันนี้ลูกฟังในวันนี้แล้วมีเวลาวันที่19บหนึ่งวันลูกจะได้คุยกับผู้ปกครองวันที่20เนี่ยโรงเรียนก็จะไล์สดนะพูดถึงแนวทางในการรับนักเรียนตอนเวลาห้าโมงเย็นการไล์สดนี้ก็เหมือนกับการประชุมผู้ปกครองนักเรียนชั้นมสามทั้งหมดหรวมทั้งลูกๆนักเรียนด้วยเพื่อจะได้ตอบปัญหา ก็อล้องใจในการรับนักเรียนนะครับซึ่งขณะนี้ทุกวันก็จะมีผู้กรองโทรมาที่โรงเรียนว่ารับเมื่อไรรับอย่างไรนะครับเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับต่อไปห้องเรียนทั่วไปนะครับไปห้องเรียนทั่วไปห้องเรียนทั่วไปเนี่ยก็จะมีห้องส่งเสริมความเ็นเลิศดังนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือที่เราเรียกว่าห้องโนเปเปอร์นะครับก็รับจํานวน12คนนี่หมายถึงว่ารับจากการสอบนะครับรับจากการสอบ ห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ12คนห้องเรียนพันธมิตร12คนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์12คนแผนการเรียนภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์เนี่ย24คนเพราะมี2ห้องที่รับ12คน12คน12คน24คนเนี่ยเพราะว่าในจํานวนอีก28คนเนี่ยจะเป็น70%ที่รับจากนักเรียนเดิมในระบบโควตา แต่น need ักเรียนก็ต้องมาสอบด้วยในระบโควตานักเรียนก็ต้องมาสอบเพื่อดูคะแนนด้วยนะครับห้องเรียนทั่วไปอีกที่ที่มีอยู่ก็คือห้องเรียนพันธมิตรภาษาอังกฤษนะครับซึ่งพันธมิตรภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์เพื่อการสื่อสารห้องเรียนพันธมิตรส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาจีนห้องเรียนพันธมิตรส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ห้องละส2คนรวมรับทั้งหมดแต่ห้องเรียนนั้น96คนนะครับ น้ในการรับนักเรียนเนี่ยในการรับนักเรียนก็นักเรียนโคต้าที่เมื่อกี้ที่ผอพูดถึงไปก็คือหมายถึงว่าในห้องทั้งหมดที่เรารับห้องละสี่สิบคนเนี่ยเรารับนักเรียนของเราเจ็ดสิบเปอร์เซ็นของจํานวนนักเรียนนั่นคือยี่สิบแปดคนก็คือห้องส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์เนี่ยยี่สิบแปดห้องส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ยี่สิบแปดคนห้องเรียนพันธมิตร หรือพลีนเจนริ่งซึ่งพลีนเจน e ริ่งเป็นห้องเรียนที่เราทําบันทึกข้อตกลงกับสถาบันปัญญาภิวัฒนนะครับ28คนห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์28คนห้องเรียนภาษาอังกฤษคณิตต่อไปปร,ประเภทโคตา้าห้องเรียนภาษาอังกฤษคณิตน,นะครับซึ่งมีอยู่สองห้องก็คือ49 4 0บองห้องเนี่ยก็56คนห้องละ28คนนะครับ ห้องเรียนพันธมิตรภาษาอังกฤษคณิะเพื่อการสื่อสารซึ่งเป็นห้องที่ทําความตกลงกับสถาบันปัญญาพิวัตรยีคนห้องพันธมิตรความเป็นเลิศด้านภาษาจีน14คนห้องเรียนพันธมิตรความเป็นเลิศด้านภาษาญี่ปุ่น14คนนักเรียนจยะสงสัยว่าทําไมเอ๊ห้องนี้ทําไมรับแค่1 4ีคน14คน,14คนห้องนี้เป็นห้องรวมนะครับเรียนร่วมกันก็รวมแล้ว28คนแต่เวลาเรียนเพิ่มเติมจีนนักเรียนจีนก็แยกไปเรียนภาษาจีนในส่วนของจีนนักเรียนที่ มีความสนใจได้ภาษาญี่ปุ่นก็แยกไปเรียนภาษาญี่ปุ่นกับครูที่สอนภาษาญี่ปุ่นนะครับก็คือรวมนักเรียนที่เรารับประเภทโคต้าเนี่ยทั้งหมด224คนนะครับนี่ขั้นตอนในการสมัครของนักเรียนโคต้านะครับขั้นตอนในสมัครของเรียนโคต้าคือนักเรียนของเราที่กำลังจะจบม .3 เนี่ยเ,าเรามีกติก,กาของโรงเรียนไว้กําหนดไว้ว่านักเรียนที่จะสมัครโคต้าได้เนี่ยต้องมีผลการเรียนไม่น้อยกว่า2.5ขึ้นไปนะครับ ซึ่งในจำนวน4 4 0คนดูเหมือนมีนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ถึง2.5เนี่ยประมาณเกือบ40คนนะครับก็จะไม่ได้สิทธิ์ในส่วนโค้ต้าแต่นักเรียนก็เป็ไปสมัครสอบรอบทั่วไปได้นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยทางวิชาการก็ได้ทำรายชื่อนักเรียนที่มีสิทธิ์ที่จะสมัครประเภทโค้ต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นักเรียนโค้ต้าภายในโรงเรียนนักเรียนม .3 ที่จะเข้าเรียนต่อม .4 นักเรียนจะต้องทาอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อทางโรงเรียนประกาศรายชื่อนักเรียนที่มีสิทธิ์สมัครโคต้ตาก็คือกําหนดการารับสมัครในวันที่18นักเรียนก็ต้องติดต่อโรงเรียนละที่จะสมัครที่จะกรอกแบบฟอร์มยืนยันในวันที่18มกราคมนะครับยืนยันในการสอบวันที่21-24แล้วก็มีการทดสอบวันที่7มีนาคมเพื่อจัดแผนการเรียนแล้วก็ต้องมายืนยันตัวรยายละเอีวันที่2เมษายนแล้วก็มอบตัววันที่3เมษายนนะครับ ซึ่งในการพิจารณารับนักเรียนนั้นในการพิจารณารับนักเรียนนั้นโรงเรียนก็จะดูผลการเรียนจากโรงเรียนด้วยแล้วก็ดูผลการสอบด้วยส่วนการรับโควตาเพิ่มเติมนอกจากเรื่องของผลการเรียนแล้วเนี่ยเรายังมีแบ่งกลุ่มการรับนักเรียนออกไปสามกลุ่มนะครับสามกลุ่มก็คือกลุ่มเรียนดีนั่นหมายถึงผลการเรียนนะครับผลการเรียนที่ อ่านเกณฑ์เมื่อสักครู่ที่บอกไปแล้วคือไม่น้อยกว่าสองจุดห้าแต่ถ้าเรียนจะไปเรียนวิทย์คณิตก็จะต้องมีรายละเอียดของวิทย์คณิตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับกลุ่มที่สองเนี่ยกลุ่มเรียนดีมีคุณธรรมรับสิบคนซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องมีการรวบรวมผลการทํางานต้องมี์ตโฟลิโอเพื่อสมัครเข้าเรียนนะครับในกลุ่มเรียนดีมีคุณธรรมอันนี้ นักเรียนจะได้เป็นโคต้าโดยการคัดเลือกนะครับโรงรคัดเลือกว่าสมัครมาโรงเรียนก็มีคณะกรรมการคัดเลือกนะครับกลุ่มที่3าก็เป็นความสามารถพิเศษก็คือกลุ่มที่สร้างสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนในด้านต่างๆก็ให้โอกาสที่จะเรียนต่ออันนี้กลุ่มนี้ก็ผลการเรียนก็จะน้อยลงมาหน่อยเอาเรื่องของความสามารถพิเศษเฉพาะนะครับนั่นก็คือคร่าวๆในส่วนของการที่จะรับนักเรียนในปีการศึกษา2565ทีนี้ในรายละเอียดว่าแต่ละกลุ่ม ต้องมีคุณภาพอย่างไรมีคุณสมบัติอย่างไรผลการเรียนอย่างไรต้องทําอะไรบ้างเดี๋ยวท่านรองรน,นจันทร์ก็จะเป็นคนชี้แจงให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับนักเรียนนะครับเรียนชิญครับท่านรองรนจันทร์ครับขอบพระคุณท่านผู้ในการนะคะก็สวัสดีลูกๆนักเรียนนะคะแล้วก็ท่านผู้ปกครองที่นั่งรับชมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ได้ร่วมกันตัดสินนะคะแล้วก็ดูว่าศักยภาพของตัวเองเนี่ยเหมาะสมที่จะเรียนต่อสภาราชินีในกลุ่มไหน พราะงั้นลูกเห็นภาพรวมแล้วนะคะที่ท่านผู้ในการได้เรียนแจ้งไปนะคะว่านักเรียนเรา440คนที่เรียนอยู่ในสภาราชินีซึ่งคุณครูเองก็คาดหวังว่าทั้ง440คนนั้นจะจบหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้นจากสภาราชินีนะคะแล้วก็สมัครที่จะเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะใน440คนเนี้ยนะคะเราแบ่งไปแล้วว่าการรับของสภาราชินีซึ่งคุยกันนะคะว่าเป็นทั้งประเภทห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนทั่วไป ทีนี้ในตรงส่วนนี้นะคะโรงเรียนผอ,อแจ้งแล้วว่า70%นตะคะที่เราจะพิจารณานักเรียนโคตาเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า3มกลุ่มแม่นครูขอแจ้งนะคะทีละก,กลุ่มเลยกลุ่มที่1ค่ะเมื่อกี้บอกไปกลุ่มนี้คือกลุ่มเรียนดีมีศักยภาพทางการเรียนและมีความประพฤติที่เหมาะสมกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่โรงเรียนเรียงลําดับคะแนนลูกนักเรียนทุกคนนะคะทุกคนเลยตั้งแต่คนที่1ถึงคนที่440นะคะว่ามีนักเรียนคนไหนบ้าง พอโรงเรียนเรียงลำดับเสร็จโรงเรียนก็มาจัดก,กลุ่มที่หนึ่งให้ว่ากลุ่มที่หนึ่งที่มีผลการเรียนเฉลี่ยน,นะคะสะสม5้าภาคเรียนก็คือมหนึ 1, ่งม2และมสามเทอมหนึ 3, ่ง 1, ต้องได้ไม่ต่ำกว่า2 5จุดห้าจึงมีสิทธิสมัครโคตูต้าตรงนี้ให้ชัดนะคะที่ผ่านมา2 0จดูแล้วโรงเรียนก็แจ้งหนูร่วมหน้าเป็นร่วมปีนะคะผอออกก็ให้นโยบายแล้วก็แจ้งลูกนักเรียนมาตลอดเลยว่าปีต่อไปเราจะต้องคัดจําคัด คุณภาพศักยภาพทางการเรียนด้วยกันมีผลการเรียนที่เป็น2.5ขึ้นไปอันที่หนหนูต้องมีคุณสมบัตินั้นนั้นอันที่สองถามว่าพอมีคุณสมบัติดังกล่าวเด็กกลุ่มหนึ่งเลือกแผนอะไรได้บ้างนักเรียนสามารถเลือกได้ทุกแผนเลยลูกที่โรงเรียนเปิดกี่หลักสูตรนักเรียนสามารถที่จะเลือกได้ทุกแผนที่ลูกสนใจและตั้งใจฟังให้ครูให้ดีนะคะแล้วเราให้นักเรียนเลือก2แผนพอเลือก2แผนหนูต้องจัดลำดับที่1และลำดับที่2 นะคะให้ชัดเจนนะคะว่าหนูจะเลือกแผนอะไรที่เป้าหมายในชีวิตของเราแล้วมุ่งม,มั่นตั้งใจนะคะซึ่งมีผลหนูเลือกอะไรอันดับหนึ่งมันก็จะมีผลทันทีเลยว่าเราต้องดูแลกันในกลุ่มที่หนึ่งก่อนว่ากลุ่มที่หนึ่งหนูสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้ไหมถ้าในกลุ่มที่หนึ่งคะแนนหนูสู้เขาไม่ได้หนูก็ต้องมาอยู่ในกลุ่มที่สนะคะ,ะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือคุณสมบัติของนักเรียนที่อยู่กลุ่มที่ห ีนี้พอเราดูผลการเรียนเราดูว่าเราสมัครแผนอะไรได้บ้างสิ่งที่นักเรียนทุกคนต้องมีนะคะสมัครโควตาคือความประพฤกติเรียบร้อยอยู่ในระเบียบว,วินัยของโรงเรียนนะคะหลคะพอออกมาสมัครโรงเรียนก็ให้หนูสมัครสมัครเสร็จคณะกรรมาการก็จะพิจารณาเอากลุ่มที่หนึ่งว่ามีใครบ้างเรียงลําดับในกลุ่มที่หนึ่งมานะคะเพยยียงดูจากอะไรดูจากผลการเรียนสะสมเรียงลําดับเหมือนที่รองนวลจันบอก นะคะสมมุตินักเรียนของเราสมัครกันมากี่คนผลการเรียนผ่านในคุณสมบัติที่เหลือจากยอดจำนวน70%นั้นเราจะจัดเป็นกลุ่มสำรองฟังครูไว้ดีนะคะนักเรียนที่สมัครทุกคนทุกคนนะคะ,ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะประกาศว่านักเรียนที่ได้โคต้าตัวจริงมีใครบ้างแล้วกลุ่มสำรองคือใครจะมีชื่อทั้งกลุ่มตัวจริงและกลุ่มสำรองเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำออกมาทำไมเรายังต้องเอาสำรองตั้งเอาไว้เพราะนักเรียนโคต้าในกลุ่มที่1เป็นนักเรียนเรียนดีพอเรียนดีถามว่ากลุ่มนี้สามารถทำอะไรได้อีกกลุ่มนี้มีสิทธิ์ที่จะมาสอบห้องเรียนพิเศษก่อนเข้าใจนะคะคุณสมบัติห้องเรียนพิเศษเมื่อกี้พอ,อบอกไว้แล้วว่าจะมีผลการเรียนเฉพาะแผนการเรียนที่เรารับกันเดือนกุมภาพันธ์ เรารับเกินกลุ่มภาพันแต่รอบทั่วไปเรารับเดินมีนาฉะนั้นในรอบนี้นักเรียนโคต้าที่มีคุณสมบัติโรงเรียนจะประกาศรายชื่อว่าใครมีสิทธิ์ฟังให้ดีนะคะประกาศรายชื่อของโรงเรียนจะออกมาว่านักเรียนคนไหนมีสิทธิ์สมัครเข้าเรียนต่อสภาราชินีในประเภทห้องเรียนพิเศษก็คือต้องมีเกรดในด้านสารวิทยาศาสตร์นะคะ,ะคณิตศาสตร์ซึ่งโรงเรียนจะระบ,บุเอาไว้เดี๋ยวจะมีรายละเอียด เพราะฉะนั้นหนูมีสิทธิ์สมัครตรงส่วนนั้นและก็มีสิทธิ์สมัครที่จะเป็นโคตาเพราะฉะนั้นโรงเรียนประกาศชื่อออกมาเลยว่ามีจํานวนเท่าไหร่คนเหล่านี้คุณครูอยากจะแนะนําว่าลูกควรจะสมัครห้องเรียนพิเศษนะคะ,ะถ้าลูกสมัครห้องเรียนพิเศษลูกยืนยันจะเรียนห้องเรียนพิเศษลูกก็จะได้เรียนในกลุ่มห้องเรียนพิเศษนะคะเป็นสิทธิ์ของลูกแต่ถ้าลูกสอบแล้ววันนั้นเตรียมตัวไม่พร้อม นะคะสอบแล้วสู้เพื่อนไม่ได้หนูก็ยังมีที่นั่งในโคต้าอยู่โอเคไหมคะที่นั่งที่ใช้สิบหนูก็ยังมีอยู่แต่ถ้าเกิดตัวจริงของโคตา้าสอบห้องเรียนพิเศษได้เยอะที่นั่งเหลืออยู่ครูจะเรียกสำรองขึ้นมาชัดเจนนะคะ,ะทีนี้อันต่อไปนะคะในเรื่องคุณสมบัติตัวไม่ว่าตัวจริงหรือสำรอง นะะในรายละเอียดหนูต้องเข้ารับการทดสอบนะคะจากในเฟรมนะคะทุกคนต้องเข้านะคะในข้อที่3ทุกคนต้องเข้ารับการทดสอบทางวิชาการนะคะในวันที่7มีนาพร้อมกับกลุ่มที่สอบห้องเรียนพิเศษนะคะคนที่เป็นโคต้าแล้วสมัครห้องเรียนพิเศษหนูก็สอบเพื่อจะแข่งขันในประเภทห้องเรียนพิเศษแต่คนอื่น นะคะที่เป็นเด็กโคตา้าทุกคนต้องมาสอบรวมทั้งตัวจริงและสำรองนะคะเพื่อที่จะมาอยู่ในกลุ่มรอบทั่วไปนะคะแล้วก็เราเอานำผลมาแต่ถ้านักเรียนไม่ทดสอบเพราะเราเอาคะแนนมาจัดแผนถือว่านักเรียนสลรสิทธิ์ที่จะเรียนสภาราชินีนะคะแล้วเราก็จะประกาศผลการทดสอบกลุ่มที่สองะลุกลุ่มที่สองคือกลุ่มไหนกลุ่มคือสองคือนักเรียนที่จะสมัครกลุ่มนี้นะคะ ในใบสมัครนั้นนักเรียนเลือกได้สองแผนปีนี้พิเศษจ้ะลูกพิเศษมากๆคณะกรรมการได้พิจารณากรรมการรับนักเรียนนะคะปกติที่ผ่านมากลุ่มเรียนดีมีคุณธรรมหรือกลุ่มที่สามที่เราจะจัดเนี่ยเราให้นักเรียนเลือกแผนการเรียนได้บางแผนแต่ปีนี้ท่านผู้นการแล้วก็กรรมการพิจารณาแล้วว่าเราจะพิจารณาให้นักเรียนมีสิ์เลือกได้ทุกแผนยกเว้นห้องเรียนพิเศษ ลูกสมัครได้หมดเลยนะคะลูกสามารถเลือกแผนได้หมดเลยว่าเลือกจะเอาแผนไหนให้เลือก2แผนเหมือนกับกลุ่มที่1เลยนะคะแผนที่มีอยู่ทุกคนเลือกได้หมดแต่สิ่งที่เหมือนกันในข้อที่2คือความประพฤติค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราดูจากที่ไหนเราต้องไปเอาจากงานระเบียบวินยัยงานงานกิจการนักเรียนนะคะของงานบุคคลว่าลูกนักเรียนมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรนะคะ แล้วอันที่สามก็คือครูย้ำนะคะไม่ว่าหนูเลือกกลุ่มหนึ่งหรือหนูอยู่ในกลุ่มสองหนูต้องมาสอบคัดเลือกกับครูในวันที่เจ็ดนะคะแต่กลุ่มของหนูกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มของหนูเป็นกลุ่มที่โรงเรียนพิจารณาจากการที่นักเรียนยื่นเอกสารหรือว่าพอร์ตที่จะนำเสนอตัวเองว่านักเรียนเรียนดีมีคุณธรรมตามคุณสมบัติหรือไม่เรารับเพียงสิบคน นะคะตรงนี้10บคนนี่คือกลุ่มเรียนดีมีคุณธรรมนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มเรียนดีนี้ต้องอยู่ที่สภาราชินีมีผลการเรียนอากลุ่มนี้นะคะไม่เหมือนกับกลุ่มนู้นกลุ่มนู้น2.5กลุ่มนี้ก็2.5นะลูกแต่ต้องมีหลักฐานคือแฟ้มสะสมงานเกียรติบัตรด,ด้านคุณธรรมนะคะที่หนูต้องมีทั้งระดับโรงเรียนระดับเขตพื้นที่ระดับจังหวัดเอามาแสดง ระดับประเทศได้ยิ่งดีเอามาแสดงเลยแล้วก็มีจิตสาธารณะประกอบการสมัครเราคัดเลือกด้วยวิธีการสัมภาษณ์ฟังดีๆนะลูกสัมภาษณ์สัมภาษณ์ลูกนะคะสัมภาษณ์ลูกว่าลูกเหมาะสมอยู่ในกลุ่มนี้ไหมที่จะมาเรียนที่สภาราชินีนี่คือคุณสมบัติกลุ่มนี้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของเกรดว่บาบางคนรู้สึกว่าเกรดชั้นสูงไม่พอฉันอาจจะติดอยู่ในสำรองถ้าสมัครกลุ่มนี้ พิจารณานะคะเวลาโรงเรียนประกาศรายชื่อแล้วหนูมาเลือกกลุ่มนี้หนูมีโอ,อกาสที่จะเรียนสภาราชินีในระบบโคต้านะคะต่อไปกลุ่มที่สามค่ะกลุ่มหนูเรียนดีมีคุณธรรมกลุ่มที่สามมีความสามารถพิเศษสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนกลุ่มนี้นะคะก็สมัครอีกมันก็จะมีแบบฟอร์มนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกําหนดให้ลูกนักเรียนสมัครสมรัครก็หนูเลือกได้สองแผ่นเช่นกัน แล้วก็เป็นพิเศษเหมือนที่รองนจนัญบอกสามารถเลือกแผนการเรียนได้ทุกแผนยกเว้นห้องเรียนพิเศษชัดนะคะเราไม่ได้กําหนดว่าหนูต้องอยู่ได้เฉพาะในกลุ่มที่เป็นาสายสินเท่านั้นหนูอยู่กลุ่มไหนก็ได้ที่หนูสนใจบางคนเรียนได้สามกว่าแต่อยากจะใช้สิทธิตัวนี้เนื่องจากตัวเองมีคุณสมบัติหนูก็ใช้สิทธิ์ได้นะคะเอาได้ทุกแผนนะคะาต่อไปนะคะ คุณสมบัติเหมือนกันอีกในข้อที่สองนะคะในข้อที่สองก็คือต้องเรียบร้อยอ่าเรื่องนี้สําคัญค่ะเราบอกเลยว,ว่าเราต้องการคนดีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นคนสําคัญมีระเบียบวินัยแล้วเรื่องที่สามนะคะคุณสมบัติข้อที่สามทุกคนต้องสอบค่ะย้ํานะคะวันจันทร์ที่เจ็ดมีนาทุกคนต้องสอบแล้วครูจะเอาคะแนนนั้นมาเป็นการจัดแผนการเรียนให้ลูกถ้าเมื่อไหร่สมัครแล้วแต่ไม่สอบถือว่าหนูสละสิทธิ์นะคะ ชัดเจนนะคะอ่าต่อไปคนกลุ่มนี้กลุ่มที่3ครูรู้ได้ยังไงว่านักเรียนมีความสามารถพิเศษฉะนั้นหนูต้องมีคะแนนเฉลี่ยสะสมมีหลักฐานมีแฟ้มงานมีเกียรติประวัติมีผลให้ครูเห็นว่าหนูสามารถไปแข่งขันประกวดในเรื่องต่างๆเนี่ยทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมีร่องรอยนะคะอ่าตรงนี้ถือว่าหนูอยู่ในกลุ่มคุณสมบัติครบถ้วน ทำยังไงทําแฟ้มสะสมให้เสร็จเข้ารับการสัมภาษณ์ค่ะแล้วแสดงความสามารถโอเคนะคะต้องแสดงความสามารถแล้วทีนี้นักเรียนที่สมัครโคต้าทุกคนพะฉนั้นที่มีคุณสมบัติตรงกับห้องเรียนพิเศษสามารถสมัครสอบห้องเรียนพิเศษได้โดยสิทธิ์โคต้าของนักเรียนยังเหมือนเดิมย้ํานะลูกย้ํานะคะ นักเรียนโคต้าสภาราชินีเรารับทั้งหมด224คนใน224คนนี้เราแบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะว่าออนักเรียนต้องอยู่กับคุณครูเท่าไหร่กับใครบ้างนะคะเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะคุณครูคุณครูย้ำนะคะว่าเราจัดว่าในการที่รับนักเรียนทั้งหมดนี้เราแบ่ง ะะแบ่งให้เป็นอยู่กลุ่มที่1แล้วก็กลุ่มที่2กลุ่มที่3นะคะใน70%ให้ลูกมีที่เรียนนะคะแต่ขอย้ําว่าเวลาโรงเรียนประกาศหนูตัดสินใจแต่ละแผนตอนนี้นะคะภายในวันที่20นี้ครูจะขึ้นลิงก์ให้ลูกดูนะคะแล้วลูกก็จะเห็นว่าเราทําประชาสัมพันธ์เพื่อคุณพ่อคุณแม่อาจจะถามหนูว่า Pre Engineering คืออะไร ห้องเรียนดนตรีห้องเรียนองเรียนเอ่อห้องเรียนภาษาจีนห้องเรียนดนตรีห้องเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจตอนนี้เราเตรียมนําเสนอนะคะก็คาดว่าตามที่ฝออแจ้งวันนี้เราเอาเอกสารนี้ส่งให้หนูให้หนูได้รับชมนะคะแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ดูดูเสร็จแล้วถกกันคุยกันให้เคลียร์มีข้อคำถามใดๆรอคะ่ะวันที่2ี่สิ เราจะจัดประชุมอีกครั้งหนึ่งเป็นลักษณะไร้สดนะคะแล้วก็มีข้อคำถามได้ถามเราจะได้ตอบแล้วเพื่อการตัดสินใจนะคะตัดสินใจให้ถูกเลือกที่ใช่เลือกที่ชอบแล้วหนูจะมีความสุขในการเรียนค่ะในเบื้องต้นรองนวลจันทร์ขออนุญาตชี้แจงประมาณนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ ครับขอบคุณท่านรองรันจันทร์นะครับก็ขอให้นักเรียนและก็ท่านผู้ปกครองได้หารือกันนะครับส่วนเรื่องของการสมัครตอนนี้ที่วางแผนเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นการสมัครในระบบออนไลน์ไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคยังยังมีอยู่แล้วก็ทางสวบคเนี่ยก็ยังย้ำที่จะให้ออนไลน์อยู่สําหรับโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในในเมืองที่มีความหนาแน่นสูงอย่างสภาราชินีจังหวัดตรังของเรานะครับก็ถือว่าข้อมูลวันนี้คงเป็นประโยชน์ อย่างสูงยิ่งสําหรับลูกๆนักเรียนที่กําลังจะจบม .3 นะครับเป็นข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินใจเพราะเป้าหมายของหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนของประเทศไทยก็คือนักเรียนที่จบม .3 เนี่ยสามารถพิสูจน์ตัวเองได้รู้ว่าเป้าหมายเนี่ยนักคตเป็นอย่างไรรู้ว่าควรจะไปเรียนสายสามัญม .4 ม .4 ม .5 ม .6 หรือจะไปสายอาชีพอะไรเงี้ยทั้งหลายเหล่านี้นะครับก็ขอใช้เวลาในการพูดคุยกับลกูกเรียนและผู้ครองเป็นเบื้องต้น นะครับมีปัญหาข้อสงสัยเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันที่20เวลา17บเนาฬิกาครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับค่ะคุณค่ะค่ะ ก็ต้องขอกรับขอพระคุณท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาชี้แจงรายละเอียดในการรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อในวันนี้นะคะซึ่งครูเชื่อเหลือเกินว่าข้อมูลในวันนี้นะคะจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่จะช่วยให้นักเรียนตัดสินใจเลือกแผนการเรียนนะคะโดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะอาจจะช่วยลูกๆตัดสินใจในการเลือกแผนการเรียนและถ้าเกิดทั้งนักเรียนเองแล้วก็ผู้ปกครองนะคะมีคําถามหรือข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถที่จะติดตามนะคะการเสวนาผู้ พูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ่ะในวันพฤหัสที่20มกราคมนี้นะคะเวลา1 7นาฬิกาหรือ5โมงเย็นนะคะโดยสามารถที่จะพิมพ์สอบถามทั้งคำถามในช่องแชทนะคะผ่านทาง y o u t u b e l i v e นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะสามารถเตรียมตัวนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเลือกเรียนในแผนการเรียนต่างๆดังที่ตัวเองคาดหมายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็ขอ,อลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ